เคยได้ยินไหมคะ มีคนบอกว่าเวลานอนเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะทำให้สายตาเอียงมากขึ้น เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะคะว่าสายตาเอียงคืออะไร สายตาเอียงอะค่ะ ไม่ใช่ว่ามองเห็นเส้นแล้วเอียงอย่างนี้เนาะ สายตาเอียงอะมันหมายถึงว่ากระจกตาของเราอะค่ะ มันมีค่าความโค้งที่มันไม่ได้สม่ำเสมอ นึกสภาพกระจกตาเรานะคะ กระจกตาเราเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้กลมเป็นลูกบอลนะคะ กระจกตาเราเนี่ยมันก็จะโค้งเป็นเหมือนลูกรักบี้อะค่ะ ก็คือจะคล้ายๆวงรี มีแกนที่อ่าโค้งเยอะ มีแกนที่โค้งน้อย แตกต่างกันในแต่ละแกน อันนี้ค่ะเรียกว่าสายตาเอียง แล้วก็คำถามที่ว่านอนเล่นโทรศัพท์มือถือแล้วมันเอียงไหม คำตอบคือไม่จริงนะคะ ปกติสายตาเอียงเนี่ยเกิดได้จากอาจจะเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ ว่าเราเกิดมาแล้วก็กระจกตาความโค้งของเราอ่ะมันได้มาเท่านี้ตั้งแต่เกิด หรือว่าอาจจะเป็นจากการที่เราอ่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ มีการขยี้ตาเป็นจากต้อเนื้อก็ได้ค่ะ ก็คือต้อเนื้อมันเข้ามาบริเวณกระจกตาที่เป็นตาดำเนาะ มันก็ทำให้แกนบริเวณนั้นน่ะมันเปลี่ยนไป ความโค้งกระจกตาก็จะเปลี่ยนไป พวกนี้ก็ทำให้เกิดสายตาเอียงได้